สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ ตอนนี้มาถึงในส่วนของราศีสุดท้าย คือชาวมีนนะคะ ชาวมีนในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ช่องนี้เป็นการดูแบบตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ แจงฝากลิงก์นะคะในการทำแบบสอบถามนะคะ ทดสอบว่าเฮ้ยตัวเองอยู่ในลัคนาอะไร หรือว่าถ้าเป็นราศีชาวมีนก็ยี่สิบสอง กุมภาถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ จริงๆก็ฝากไว้ใต้คลิปแล้วเหมือนกัน ลองไปหาดูได้ เริ่มต้นกันในส่วนของเดือนเมษายนเนี่ย แจงจะขอเริ่มตัดวันที่ สามสิบ มีนาคม นะคะ โดยที่ว่าดาวอังคารเนี่ยมันเข้าสู่ เรือนที่สี่ของคุณนะคะ อันนี้ระวังนิดนึงนะคะ เป็นพิเศษเลยในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็บางทีถ้าไม่ได้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งกำลัง เป็นดาวแห่งอารมณ์ บางทีอาจจะหงุดหงิดใจกับคนในครอบครัวเยอะเป็นพิเศษก็ได้ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการได้ลงมือทำอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัว หรือเรื่องอสังหาที่ดิน ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจกับครอบครัว หรือว่าเกี่ยวข้องกับการเกษตรก็ได้เหมือนกันนะคะ วันที่ ห้า เมษายนเนี่ย นิวมูนเกิดขึ้นในเรือนที่สองนะคะ ก็เข้าใจว่าชาวมีนมีช่องทางในการทำงานทำเงินอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมได้อีก บางคนมีโอกาสที่จะได้รถใหม่ก็ได้เหมือนกัน หรือเป็นการกลับมาให้คุณค่าให้มูลค่าให้เขาเรียกว่า value ตัวเองนะคะ value นะคะ ตัวเองเยอะเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ แล้วก็ สิบ เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง ซึ่งเดินถอยหลังในเรือนของการงานความสำเร็จชื่อเสียงนะคะ แจงเข้าใจว่าคุณมีโอกาสกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเป็นที่คนรู้จักเยอะเพิ่มมากขึ้น หรือสิ่งเก่าๆนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆให้กับคุณได้นะคะ ตรงนี้ถ้าใครทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับธุรกิจเก่าๆ งานเก่าๆ ตรงนี้ดีกับคุณมากๆ แต่ถ้าจะเป็นการเริ่มงานใหม่ แจ้งว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นการ ทำ research นะคะ ทำ marketing หาข้อมูลไปก่อนดีกว่า ถ้าจะเริ่มจริงๆ น่าจะไปเป็น กันยายนไปแล้วอะนะคะ น่าจะดีกว่าแต่ถ้าทำช่วงนี้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะคะ มาดูดวงก็เป็นลักษณะของ guideline ก็เท่านั้นเอง บางทีคุณอาจจะเหนื่อย เวลาที่ เหมือนดาวมาหลายดวงมันเดินถอยหลังเนี่ย เวลาที่เราจะเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ย บางทีเราต้องใช้ความพยายาม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะเอาชนะผ่านไปให้ได้นะคะ ตรงนี้ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ดาวพุธเข้าสู่ในเรือนที่ สองนะคะ ก็การเงินมีโอกาสได้สร้างเงินใหม่ๆ ช่องทางการ หาเงินใหม่ๆ หรือว่าอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินเคลื่อนที่แบบนี้ได้เหมือนกัน สิบเก้า เมษายนนะคะ ฟูลมูนเกิดขึ้นในเรือนที่ แปด นะคะ บางคนเอาลองดูพวกเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ หรือว่าเงินคนอื่น other people money ถ้าใครที่ค้างเงินคุณไว้ตรงนี้มีโอกาสที่จะได้เหมือนกัน ลองถามไถ่ลองทวงดู หรือว่าเป็นลักษณะของการลงทุนต่างๆ มีโอกาสในการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ พวก joint venture ต่างๆ มีโอกาสที่จะได้ contract ต่างๆ มีโอกาสที่จะได้ แล้วก็ถ้าจะเป็นในส่วนของแฟรนไชส์เหมือนกันนะ ถ้าเหมือนใครทำธุรกิจแฟรนไชส์ต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะ แล้ว ถ้าเป็นในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ บางทีมันจะไปในลักษณะของชู้สาวนะคะ intimacy ที่แบบดูค่อนข้างจะลึกซึ้งเป็นพิเศษก็ได้เหมือนกัน ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ดาวอาทิตย์เข้าสู่ ในเรือนที่สอง หาเงินนะคะ เป็นจังหวะหาเงินเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วพอว่าเวลา มันจะเกี่ยวข้องกับเงินเยอะมากอะแล้วพอช่วงแบบยี่สิบไปแล้วจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ก็เป็นลักษณะของ การการเดินทาง การอบรม การสัมมนา การไปสอน การไปคุย การไปพูดนะคะ หรือเป็นลักษณะของอ่ะนึกถึงการพูดให้แรงบันดาลใจ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อ เรียนคอร์สสั้นๆ งานพิมพ์ก็ได้นะ งานพิมพ์แปลล่ามแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าต้องปิดจ็อบต่างๆ หรือว่าไปสัมภาษณ์งานนะคะ มองว่าช่วงปลายเดือนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ รวมไปถึงพวกสัญญาต่างๆ หรือว่า เอิ่ม เขาเรียกว่านายหน้าต่างๆเงี้ยนะคะ โอกาสปลายเดือนค่อนข้างจะดีนะคะ ตรงนี้ตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึง สิบเก้า เมษายนเนี่ย ดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่ เรือนที่หนึ่งเรือนตัวเองนะคะ ก็เป็นจังหวะที่มีเสน่ห์เยอะเป็นพิเศษของชาวมีนเลยทีเดียวนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหาได้เยอะเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ คนเข้ามาหาแล้วยังมีโอกาสในการสร้างเงินนะคะ เป็นพิเศษ มีโอกาสในการสร้างเงินได้เงินเข้าเป็นพิเศษในช่วงนี้เลยก็ได้ แล้วพอ ยี่สิบ ไปแล้วเนี่ย ดาวศุกร์ก็เข้าสู่ในเรือนที่สอง ก็เป็นเดือนที่ดีของคุณในเรื่องของการเงินนะ อ่ะ ลองดูนะคะ ขีดเส้นใต้สามเส้นนะคะ ตรงนี้จำได้แล้วพูดแต่เรื่องเงินของชาวมีนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนมาฟังหรือเปล่านะคะ เพื่อนนางก็มีนนะคะ แล้วก็สวยและรวยมากทีเดียว อ่า ทีนี้ในส่วนของ อ่า ยี่สิบสี่ เมษายน ยี่สิบเก้า เมษายน ดาวพลูโต ดาวเสาร์ retrograde นะคะ แล้วมันเดินถอยหลังในเรือนที่ สิบเอ็ด ของคุณ คือ ของชาวมีนเนี่ย เสาอยู่ในเรื่องของเพื่อน connection การทำงานเป็นทีมเนี่ยมาสักพักใหญ่แล้ว แล้วตอนนี้มันเดินถอยหลัง แจงมองว่าถ้าจะมีเรื่องให้ต้องแก้ไข มี challenge เข้ามาเยอะๆเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของ connection เรื่องของเพื่อนน่ะมากกว่า ถ้า จะให้ระวังสักอย่างหนึ่งอะเข้าใจว่าน่าจะเป็นการอย่าไว้วางใจอะ เพื่อนเพื่อนอย่างเงี้ย เสาอยู่เนี่ยบางที ไม่คบใครหรือไม่มีใครคบก็ได้นะ หรือ connection อะ connection อะจะนำพามาซึ่ง โอกาสที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ ระวังนิดนึง หรือถ้าไม่งั้นคบเพื่อนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมไปเลย เพื่อนอายุเยอะกว่าไปเลยแบบนี้น่าจะดีกว่านะคะแป๊บนึงนะ เหนื่อยแป๊บนึง สี่คลิปติดเนาะ หายใจเฮือกนึงอะทีนี้มาดูในส่วนของ ดาวบ้างเออขอโทษไพ่บ้างดีกว่านะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะ ชาวมีนก็ตรงนี้ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่หกเหรียญเป็นลักษณะของการทำบุญเยอะๆนะคะ โอกาสการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะ เหมือนกับเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างจะชัด ก็เข้าใจแหละว่าบางทีคุณในช่วงการลงทุนอะไรเพิ่มเติมหรือว่าทำใหม่ๆเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังไว้ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าโอกาส มันมีโอกาสดีมากๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ตรงนี้ไพ่เดวิลเกิดขึ้นจะถามในเรื่องการเงิน ก็ คือมีเข้ามาแล้วดีนะดาวดวงดาวนะ แต่ว่าไพ่เดวิลมันเป็นลักษณะของการแบบเป็นเงินหมุนค่อนข้างจะเยอะนะคะ เข้าซ้ายออกขวาเหมือนกับไปต้องไปลงธุรกิจอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเยอะ งานถ้าเป็นงานพวก นักปราชญ์งานเทาๆนะคะ งานติดต่อสื่อสาร อีคอมเมิร์ซ ต่างๆ ดีมากๆเลยอ่ะห้าเหรียญเข้ามาอีกทีนึง แจงอะเชื่อดาวมากกว่า แจงเข้าใจว่าตัวคุณน่าจะมีโอกาสในการสร้างเงินมากเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าจะมีปัญหาเยอะเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้น่าจะมาจากในเรื่องของกลุ่มเพื่อน connection นะคะ ยังไงเสียในเรื่องของ การเงินเนี่ยไว้ใจได้ ถามว่ามันมีอุปสรรคอยู่สักชั่วครู่หนึ่ง แต่ว่ายังไงเสียสิ้นเดือนยังไงก็คือดีขึ้นอยู่แล้วนะ ไม่ได้หมายความว่าเงินเดือนเข้า แต่ว่าคือมองภาพรวมของคุณแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของในเรื่องการเงินนะคะ เดี๋ยวแจงขอหยิบเป็นรายเรื่องเลยแล้วกัน ถ้าเป็นในเรื่องการเงินก่อนอะอยากรู้ตรงนี้แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญหกเหรียญ ห้าเหรียญคือมันเป็นเดือนที่เกี่ยวข้องกับการเงินเป็นพิเศษ เอาเป็นว่าถ้าแจงจะให้ระวังนะคะ บางทีเงินเนี่ยถ้าเสียนะก็คงจะเสียจากเพื่อนๆ หรือว่าคนที่ทำงาน connection อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ให้ระวังไว้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ งานเก่าๆนะคะ เอามาปัดฝุ่นใหม่ มีโอกาสที่จะสร้างเงินได้เพิ่มมากขึ้น หรือว่าการกลับไปทำงานที่บ้านเกิด หรือว่าการได้ทำธุรกิจกับคนที่เป็นรุ่นน้อง หรือว่า คนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเพื่อนเก่าๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของสุขภาพนะคะ ตรงนี้ไม่คิดว่าเป็นอะไรนะ ดาวไม่เสียนะคะ ดีอยู่นะคะ มันไม่มีดาวเสียหรืออะไร อาจจะเป็นลักษณะของการต้องเอ่อใส่ใจคนในครอบครัวหรือว่า เอ่อไม่มีดาวคิดมากด้วยคิดว่ามันเป็นอะไรนะ ไม่คิดว่าเป็นอะไรเอาไม่คิดว่าเป็นอะไรเป็นพิเศษแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนต่อนะคะ ตรงนี้มีโอกาสได้ลงเรียนนะคะ ไปได้ไกลถึงต่างประเทศได้ แล้วก็เป็นลักษณะของถ้าในเรื่องของพวก e-commerce การติดต่อสื่อสาร communication ต่างๆเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นจังหวะลองดูอะมีคนเข้ามาให้เลือกค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็บางทีนำไปสู่ในส่วนของพวก intimacy passion ต่างๆ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ลองดูมีธาตุลมธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก เมถุนตุลกุมเข้ามานะคะ อาจเจอจากการทำงานก็ได้นะคะ ไพ่ Devil เกิดขึ้นเนี่ย บางคนมี สองสาม คนในความสัมพันธ์ก็ต้องระวังนิดนึง The Magician ก็เป็นคนที่แบบเก่งกล้าสามารถ เป็นคนเหมือนเป็นนักปราชญ์เป็นแบบ specialist ต่างๆ เป็นหมอ เป็นนักบิน เป็นคนที่แบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก่งกว่าคุณนะคะ ตรงนี้เข้ามา New Love เข้ามานะคะ ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้เขาบอกว่ามีคนใหม่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนใจสั่นได้นะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณต้องเหนื่อยกับความรักที่ผ่านมาเนี่ย ก็ให้มันผ่านไป ถ้ามันทำให้คุณต้องเหนื่อยแสดงว่าเขาก็คงจะไม่ใช่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ลืมบอกไปว่า The Fool เกิดขึ้นต่างชาติต่างภาษาได้เหมือนกัน หรือว่าคนที่อยู่ไกลกันนะคะ ก็ได้ ไพ่สามเหรียญก็เป็นลักษณะของการเจอจากการทำงานแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค พูดเร็ว ต้องรีบไปเวลาจำกัด ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ถ้าใคร รู้สึกว่าคลิปเนี่ยโอเคดีมีประโยชน์หรือว่าช่วยเหลือให้ใครสบายใจคนที่ข้างๆคุณนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนข้างๆคุณที่คุณเป็นห่วงนะคะ ได้รับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ